ย้อนกลับไปจริงๆก็คือถือว่าเป็นน้องคนสนิทกับ
อืม
พี่แตงโม
แตงโม
ค่ะ
แล้วมาสนิทกันจากอะไรสนิทเริ่มต้นจากตรงไหน
คือหนูเข้ามาอยู่ช่อง7 ได้ประมาณปีที่2 ก็ได้เล่นละครกับพี่โม
ค่ะ อืม
แล้วมันเป็นเรื่องแรกที่เราเจอกันหนูเกรงมากเพราะว่า
อืม
พี่เขาหน้าดุอะในนะตอนนั้นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราคุยกันได้เนี่ยเพราะว่า เป็นคนแต่งหน้าถ่ายละคร
อืม
เองและในระหว่างที่เราแต่งหน้าเราก็ได้มีโอกาสคุยกัน
อืม ค่ะ
บอกโอ๊ยใช้อันนี้ดีอันนั้นดีอะไรแบบนี้ค่ะก็สนิทกันแล้วพอเริ่มเข้าฉากเข้าอะไรแบบนี้ค่ะมันจะมีจุดหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า
อืม
โอ๊ยพี่โมปลดล็อกได้หลายอย่างเลยคือหนูว่าร้องไห้ไม่ได้นะตอนนั้นพี่ก็บอกว่า
อืม อ๋อ
อามีนาเธอเอาแบบนี้ไหม
อืม
กอดกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ได้เหรอ
ทำไมนะมัน
กอดกันดู
กอดฉันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามากอดกั
เกาะหมายถึงก็คือกอดแตงโมตอนนั้นเหรอ
นดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วความรู้สึกแรกที่โมได้กอดเขาอะ มันเหมือน เรากอดแม่หนูร้องเลยร้องแล้วเหมือนเขากอดแล้วหลักเขาว่าลูบหัวมาถึงไหล่แล้วก็มาที่หลังเนี่ย
ค่ะ
มันอบอุ่นมากอะค่ะพี่
อืม
เราก็แบบอุ้ย เราร้องไห้ได้เลยแล้วงานก็โฟลว์แล้วเราก็รู้สึกว่า เขาคือพี่เราจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้โมแบบรัก พี่คนนี้มากจนถึงขั้นบอกว่ายกให้เป็นรองจากคุณแม่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ หนึ่งเขาเป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่น
ค่ะ
แล้วเขาจริงใจเขาเป็นคนตรงไปตรงมาเขามีอะไรเขาจะพูดเขาจะบอกเขาจะเตือน
ในภาพของพี่อ้อยเวลาที่มองเข้ามาพี่รู้สึกว่าน้องโมเป็นผู้หญิงหวานๆจนกระทั่งเหตุการณ์ของการสูญเสียน้องแตงโมล่าสุด พี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุยพูดชัดทุกอย่างชัดเจนและมันเป็นจากความรู้สึกจริงใจจากข้างใน ในวันนั้นความรู้สึกของหนูเป็นความรู้สึกยังไงคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พูดกับพี่เสมอว่า อย่าใช้ชีวิตอะไรใช้ไป ไม่ซีเรียสเลยไม่ต้องให้หนูรับรู้ทุกอย่างก็ได้
ค่ะ
เพราะเราขอ support เขาอย่างเดียว
อืม
ถ้ามีปัญหาอะไรอยากจะให้ชนกับใครมีปัญหาใครให้บอกเรา
อืม
เดี๋ยวเราลุยให้แล้วหนูก็ทำแบบเนี้ยให้พี่มาเป็น10 ปีแล้วอะต่อให้ฝั่งเราผิด
หนูก็ลุย
หนู ก็มองถูกไม่ได้ต้องถูกอะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้อย่างแบบก่อนที่พี่เขาจะไม่อยู่นะคะ ก็มีเรื่องสุดท้ายที่เขาฝากไว้เหมือนกัน
อืม
เห็นรู้สึกว่าเคยพูดในรายการนี้
อืม
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เขาฝากไว้แล้วหนูก็บอกว่าถ้าผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้กับพี่หนึ่งรอบ
อืม
โมจะออกมาเป็นศัตรูกับเขาเอง
อ๋อที่วันนั้นน้องโมมาเล่าให้ฟังถึงความรักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ